ยินดีต้อนรับสู่ช่องกระต่ายสองล้อครับ และตอนนี้เราอยู่ที่สิงห์บุรีนะ ผม มากางเต็นท์นะครับ ดีนะคน นี่ลองเต็นท์ใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวคืนนี้เราจะนอนเต็นท์กันนะครับ ที่นี่นะ ไอ้แมลงวันเข้าไปแล้ว นี่คือกว้างเลยนะ ราคาประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะครับ แล้วกับกับวิวแบบนี้นะ เราจะนอนในทุ่ง ที่มีน้องแพะอยู่นะครับ แล้วก็กลางทุ่งนาเลยนะทุกคน ตอนแรกก็ว่าจะกางตรงนี้เหมือนกันนะ กลางทุ่งเลยเสียดาย คือถ้าถ้าถ้าเรากางตรงทุ่งนาตรงเนี้ย มันไม่มี Wi-Fi ไป Wi-Fi ไม่ถึงนะทุกคน นี่นะ ตอนนี้คือเราเดิน เราเดินไป เดี๋ยวเราดูน้องแพะนะทุกคน คือต้องเดินอ้อมนะ แม่ อ่ะจะเจอแพะคัน แพะคัน มีแพะคัน กำลังกินหญ้ากันอยู่เหรอครับ นี่เป็นบ้านน้องแพะนะทุกคน นะบรรยากาศดีไหม คือจะบอกว่าคลิปนี้นะครับถูกถ่ายในวันที่น้ำท่วมที่สิงห์บุรีนะครับ แต่ผมไม่ค่อยว่างนะ ก็เลยไม่ได้ลงคลิปอัดคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ผมกางเต็นท์ไว้ที่อ่าทุ่งนานะครับ ก็คือคนละฝั่งกับที่มีหมู่บ้านครับ ซึ่งหมู่บ้านเนี่ยค่อนข้างที่จะน้ำท่วมนะ เพราะว่าติดกับริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับที่นี่ เป็น
เดี๋ยวเขาจะไปเนี่ย
โอ้ไปพาไปได้
เดี๋ยวเขาจะไป เขา เขาจะได้ต่อยมึงพายให้เขานั่งเนี่ย
อ๋อได้ได้
<laughs>
ได้ นาท่ามันน้ำตื้นแล้วล่ะ
ตรงนี้ลึกเหรอ
เนี่ย
อันนี้ลึกอยู่ลูก
มิดหัวน่ะ
อ๋อ
ทะลุไปอ่ะมันเป็นเขื่อนไงหน้าท่าน้ำเจ้าพระยา ว่ายมานี่ได้
เยี่ยมไว้เลยเขาก็เลย
สวย
ตอบอะไรเงี้ยเรียบร้อยตอบ
<laughs>
ครับและอย่างที่เห็นนะครับ ก็คือน้ำท่วมค่อนข้างสูงเลยนะครับ เพราะว่าอยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ อันนี้คือผมจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศน้ำท่วมนะครับ แต่อยากให้รู้ว่าบรรยากาศเขาเป็นแบบนี้จริงๆนะทุกคน คือมิดชั้นหนึ่งไปเลยนะครับ และในช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ บรรยากาศภาพของน้ำท่วมที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ก็คืออยู่ในสภาวะวิกฤตและรุนแรงอย่างต่อเนื่องเลยครับ เนื่องจากระดับน้ำเนี่ยจะสูงกว่าปกติครับ แล้วก็การที่เขื่อนพังด้วยนะครับ ทำให้ผนังกั้นน้ำเนี่ยแตกออกมาครับ มวลน้ำมหาศาลเนี่ยเข้าท่วมพื้นที่ชุมชนและเศรษฐกิจอย่างหนักเลยครับ เรียกได้ว่าแบบฉับพลันกันเลยนะทุกคน แล้วก็มีระดับมวลน้ำที่รุนแรงนะครับ น้ำท่วมยังคงคงไว้ประมาณ สอง อาทิตย์นะ หลังจากที่ผมได้ไปมานะครับ ชาวบ้านเนี่ยเขาก็จะต้องไปอาศัยอยู่ที่บนถนนนะ ก็คือเหมือนกับศูนย์บรรเทาทุกข์อะไรอย่างเงี้ยครับ จะไปอยู่บนถนนซะส่วนใหญ่เลยนะครับ บางรายก็คืออพยพ ขนย้ายทรัพย์สินกันแทบจะไม่ทันเลยนะครับ บางรายก็คือกางเต็นท์อยู่ริมถนนประมาณนี้เลยนะทุกคน ก็ค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงนะครับสำหรับที่นี่นะ
ไปกรอกเข้าตรงไหนวะ นี่เปล่าวะ สายน้ำอะไร
บนหลังคาแล้วนะ ไม่เห่า ไม่เหมือนหมาบ้านเราเลยเข้าใกล้ไม่ได้เลย <laughs> โอ้แมว ก็หลังจากนี้นะครับ ก็คงจะต่อสู้กันในระยะยาวเลยนะครับ ต้องใช้ทั้งกำลังกาย กำลังทรัพย์ กำลังใจอย่างมหาศาลเลยนะครับ เพื่อก้าวผ่านความเสียหายเหล่านี้ และฟื้นฟูคุณภาพชีวิตของชาวบ้านให้ดีขึ้นอย่างเต็มที่และยั่งยืนครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกท่านด้วยนะครับ ขอให้พ้นผ่านวิกฤตนี้ต่อไปได้ และต่อไปก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ
ลมพัดผ่านเส้นทางที่ไม่คุ้นตา
ก็สำหรับวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ผมพาทุกคนมาชมบรรยากาศน้ำท่วมนะครับที่สิงห์บุรีนะ สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวกางเต็นท์นอนที่นาครับ ก็ค่อนข้างที่จะหนาวเลยครับ นอนดูดาวท่ามกลางทุ่งนานะทุกคน ค่อนข้างที่จะแฮปปี้อยู่นะครับ สำหรับวันนี้ช่องกระต่ายสองล้อก็ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะ ผมจะพาไปที่ไหนนะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ที่เราได้แบ่งปัน แค่มีธรรมชาติ กับใจเราเท่านั้นพอ